สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หลักสูตรพัฒนาแอปพลิเคชันด้วย C# กับ MySQL สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ในหลักสูตรนี้ผมใช้ภาษา C# ทำงานร่วมกับฐานข้อมูล MySQL ใช้ Visual Studio 2019 ในการพัฒนาโปรแกรม และใช้ mysql workbench เป็นตัวจัดการฐานข้อมูลนะครับ โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้เราก็จะมาดูตัวอย่างของโปรแกรมก่อนที่เราจะไปเริ่มสร้างโปรเจกต์กันนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการแสดงฟอร์ม Customer List นะครับ ฟอร์มนี้ก็ใช้สำหรับการแสดงข้อมูลลูกค้านะครับ ฟังก์ชันหลักๆที่ผมใช้สอนในหลักสูตรนี้ก็จะเป็นการทำ CRUD operation นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มข้อมูล การอ่านข้อมูล การแก้ไขข้อมูล การลบข้อมูลนะครับทีนี้เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ผมจะทดสอบโดยการเพิ่มข้อมูลก่อนนะครับ โดยการคลิก add new ตรงนี้นะ จากนั้นก็ให้ทำการพิมพ์ข้อมูลต่างๆ ลงไปนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการเพิ่มข้อมูลแบบเร็วๆนะครับ ผมสามารถที่จะกด browse ตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกรูปภาพมาได้นะครับ ตรงนี้ โอเค ผมจะทำการเลือกรูปนี้แล้วกันเนาะ จากนั้นผมก็จะกด execute นะครับ จะเป็นการเพิ่มข้อมูลใหม่นะครับ สังเกตตรง title ของฟอร์มนะครับ ตรงนี้จะเป็น add new mode นะ กด execute เข้าไปครับปึ๊บ ตอบ yes นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลก็จะทำการแสดงตรงหน้าฟอร์มหลักนะครับ ทีนี้ผมก็สามารถที่จะแก้ไขข้อมูลได้นะครับ โดยการดับเบิลคลิกแบบนี้นะครับ หรือกดเลือกรายการแล้วก็กด edit ได้นะครับ ก็เหมือนกันนะตรงนี้ผมจะดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ จากนั้นทำการแก้ไขข้อมูลแบบนี้ ผมสามารถที่จะเปลี่ยนรูปภาพได้นะครับ กด browse เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่รูปภาพที่ต้องการเนาะ กด execute จะเป็นการอัปเดตนะครับ สังเกตตรง title ของฟอร์ม จะเป็น update mode นะครับ ก็คือการแก้ไขรายการนั่นเองเนาะจากนั้นผมจะกด execute นะครับปึ๊บ ตอบ yes นะครับ การแก้ไขข้อมูลก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กดโอเคไปจะพบว่าตรงนี้มีการ refresh ข้อมูลล่าสุดแล้วนั่นเองนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันการลบนะครับ ผมสามารถที่จะกดเลือกรายการก่อนนะครับ แล้วก็กด delete ได้เลยนะแบบนี้โปรแกรมจะถามว่าต้องการลบไหมนะครับ ก็ตอบ yes ไปเรียบร้อยนะครับ ข้อมูลล่าสุดก็จะถูก refresh ตรงนี้เนาะผมสามารถที่จะกดตรงหัวคอลัมน์แบบนี้เพื่อที่จะซอสข้อมูลได้นะครับเนี่ยซอสข้อมูลแบบนี้ได้นะเรียงลำดับจากนั้นผมก็จะคลิกเลือกรายการแล้วก็กดลบ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม โอเค ผมจะกดอีกรายการหนึ่งแล้วก็กดลบ ต่อไปนะครับ ผมจะแสดงวิธีการค้นหาข้อมูลนะครับ ก็เราสามารถที่จะค้นหาโดยการพิมพ์ ข้อความที่ต้องการลงไปตรงนี้นะครับ จะเป็นการค้นหาข้อมูลต่างๆใน field เนาะ ผมจะทดสอบการพิมพ์ TA แบบนี้ โปรแกรมก็จะพยายาม suggest ครับแนะนำให้เราว่ามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ที่อยู่ในฐานข้อมูลตัวนี้ ก็เป็น auto complete function นั่นเองนะครับ ผมคลิกเลือกปุ๊บ ก็จะเป็นการ search ข้อมูลให้เลยเนาะ ทดสอบอีกอันหนึ่งนะครับ tr แบบนี้เนาะ ก็จะเป็นการ search ข้อมูลนั่นเองเนาะ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหลักๆของโปรแกรมนะครับผม เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเนาะ โอเค อันนี้ก็ เป็นตัวอย่างของโปรแกรมนะครับ โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มการสร้างโปรเจกต์ใหม่ในเลคเชอร์ต่อไปเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ